สแกนกองทุนที่ใช่ใน 1 นาที ตอนกองทุน LTF RMF กลุ่มกองทุน LTF RMF นี้ตอบโจทย์เป้าหมายการลงทุนที่คาดหวังผลตอบแทนระยะยาว ต้องการลดหย่อนภาษีและรองรับการเกษียณ กองทุน LTF ลงทุนไม่เกิน 15% ของรายได้ โดยไม่เกิน 500,000 บาทตามเงื่อนไขภาษี หากลงทุนปี 2558 ต้องถือครองจนครบ 5 ปีปฏิทิน และตั้งแต่ปี 2559 ต้องถือครองจนครบ 7 ปีปฏิทิน กองทุน LTF หากผิดเงื่อนไขการลงทุนอาจมีผลต้องเสียเบี้ยปรับเงินเพิ่มตามกฎหมาย กองทุน RMF ลงทุนต่อเนื่องจนอายุเกิน 55 ปี และต้องไม่น้อยกว่า 5 ปี และต้องลงทุนไม่น้อยกว่า 3% ของเงินได้ที่ต้องเสียภาษี หรือ 5,000 บาท และไม่เกิน 15% หรือ 500,000 บาทตามเงื่อนไขภาษี กองทุน RMF หากผิดเงื่อนไขการลงทุนอาจมีผลต้องเสียเบี้ยปรับเงินเพิ่มตามกฎหมาย หากสนใจอยากลงทุนต้องทำแบบประเมินความเสี่ยงให้ชัวร์ก่อน และควรศึกษารายละเอียดกองทุนให้เข้าใจ ด้วยการอ่านจากหนังสือชี้ชวน ด้วยเทคนิคโจทย์ 7 ข้อต้องตอบได้ ข้อ 1 ต้องรู้ระดับความเสี่ยงกองทุน ข้อ 2 นโยบายการลงทุนเป็นอย่างไร ข้อ 3 ต้องรู้ความเสี่ยงสำคัญของกองทุน ข้อ 4 ต้องรู้คำเตือนที่สำคัญ ข้อ 5 มีค่าธรรมเนียมอะไรบ้าง ข้อ 6 ซื้อขายขั้นต่ำเท่าไหร่ ต้องซื้อขายภายในเวลาใด และข้อ 7 ต้องรู้ถึงผลการดำเนินงานที่ผ่านมา ผู้ลงทุนโปรดศึกษาคู่มือภาษีและทำความเข้าใจในลักษณะสินค้า เงื่อนไข ผลตอบแทน และความเสี่ยง ก่อนตัดสินใจลงทุน ผลการดำเนินงานในอดีตมิได้เป็นสิ่งยืนยันผลการดำเนินงานในอนาคต